สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศการเป็นอาสาสมัครกับมูลนิธิกระจกเงากันครับ ซึ่งในครั้งนี้เราและเพื่อนๆได้มาร่วมเป็นอาสาสมัครครับ เราจะเดินทางไปโดยใช้รถไฟฟ้า BTS สายสีชมพูนะครับ ลงที่สถานีราชภัฏพระนคร ลงฝั่งเดียวกับราชภัฏแล้วเดินข้ามสะพานข้ามคลองบัว เดินผ่านคอนโดมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอซอยแจ้งวัฒนะซอย1ตรงข้ามสะพานลอย จะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ให้บอกว่ามาแจ้งวัฒนะแยก 6 ครับ จะเจอมิลเลอร์อาร์ต และตอนนี้เพื่อนๆก็ได้มาถึงกันแล้วนะครับ ด้านหน้าของมิลเลอร์อาร์ตจะเจอน้องแมว ซึ่งผู้ที่ดูแลน้องเป็นชาวต่างชาติ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กๆ น้องน่ารักมากๆครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นจุดรวมพลสำหรับผู้ที่มาเป็นอาสาสมัครครับ ซึ่งพี่นัทหัวหน้าศูนย์ฝ่ายงานอาสาสมัครก็จะมาเล่าเรื่องราว ประวัติความเป็นมาของที่นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่มารับไปยังมูลนิธิกระจกเงาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราจะเจอกับพี่เจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำการทำงาน เมื่อมีคนมาบริจาคสิ่งของต้องนำรถเข็นไปรับ และนำมาคัดแยกประเภทต่างๆ เช่น หนังสือ เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือของกินของใช้ครับ ซึ่งมูลนิธิกระจกเงาถูกก่อตั้งอย่างเป็นทางการ เมื่อปีพ.ศ. 2534 เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำหน้าที่เพื่อสังคม โดยมีเป้าหมายหลักคือการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยที่มูลนิธิกระจกเงาทำหน้าที่เหมือนกระจกที่สะท้อนปัญหาต่างๆในสังคม เช่น ปัญหาสิทธิมนุษยชน และความเหลื่อมล้ำ อีกทั้งยังให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาสังคม สร้างกิจกรรมโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการพัฒนาชุมชน และโครงการอาสาสมัครเหมือนกับที่พวกเรามาทำกันวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังพี่นัทซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์ฝ่ายงานอาสาสมัครกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะชื่อจริงชื่อพี่สมศักดิ์วงเงินนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์ฝ่ายงานอาสาสมัครอันดับแรกเลยนะครับหน้างานภาคสังคมของหน่วยงานและองค์กรที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นองค์กรอิสระจะไม่ค่อยมีแหล่งทุนนะครับพอไม่มีแหล่งทุนปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีศักยภาพในการจ้างเจ้าหน้าที่น้อยมากเราก็จะมีหน้างานที่มีการเปิดรับ ของบริจาคนะครับเนื่องจากว่าเราต้องระดมของบริจาคจากผู้คนที่อยู่ในสังคมเนี่ยให้เข้ามามีส่วนร่วมพอมีคนเอาของมาบริจาคให้กับเราปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์ปกติก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะกระจายของเหล่านี้นะครับเข้าสู่โครงการต่างๆเพื่อให้โครงการต่างๆเนี่ยเขาเอาไปบริหารจัดการเอาไปทำกิจกรรมภาคสังคมต่อนะครับส่วนหนึ่งเป็นการ มอบให้กับหน่วยงานและองค์กรเครือข่ายที่เป็น partner กับเรานะครับส่วนหนึ่งมันมีการคัดแยกของเพื่อนำมาทำการระดมทุนนะครับตามกิจกรรมต่างๆของเราทีนี้พอมันมีทรัพยากรของบริจาคเข้ามาเนี่ยมันต้องมีกำลังคนนะครับในเมื่อกำลังคนของมูลนิธิเนี่ยครับเจ้าหน้าที่มีน้อยนะครับเราก็ต้องออกแบบนะครับแล้วก็เชิญชวนชักชวนเนี่ยให้เยาวชนเนี่ยนะครับที่เป็นน้องๆคนหนุ่มสาวนะครับ จะเป็นนิสิตนักศึกษาก็แล้วแต่ที่พอมีเวลาว่างนะครับ ให้หนุนเสริมกลไกงาน หรือเราเรียกว่างานระบบอาสาสมัคร ก็สามารถเข้ามาเติมเต็มได้เลยนะครับ หน้างานของมูลนิธินะครับ เอาจริง ๆ เลยเนี่ยเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ฉะนั้นน้องๆที่ จะเข้ามาช่วยงานภาคสังคมนะครับ สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลย โดยการเข้าไปลงทะเบียนนะครับ เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าอาสาสมัครมูลนิธิกระจกเงา มันจะขึ้นเป็นหัวข้ออันดับแรกพอกดไปปุ๊บนั่นคือหน้าเว็บไซต์เรา มันก็จะมีการอธิบายการลงทะเบียนสถานที่นัดหมายกิจกรรมอะไรต่างๆครับสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้อย่างน้อย 2 วันหรือจองได้เป็นสัปดาห์เลยครับลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทีมพี่เลี้ยงแอดมินเนี่ยคอยโทรแจ้งเตือนนะครับรายละเอียดต่างๆ ในวันที่ใกล้จะถึงวันลงหน้างานเหมือนตอนน้องๆลงทะเบียนมากันนี่แหละประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาเติมเต็มได้ทุกวันครับ
และตอนนี้ก็ได้เวลาพักรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มารับไปยังมิลเลอร์อาร์ตมูลนิธิได้จัดเลี้ยงอาหาร น่าทานมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราก็ได้เห็นความเสียสละ การมีน้ำใจและความร่วมมือของทุกๆคน ที่ยอมสละเวลาส่วนตัวมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมทำให้พวกเรารู้ว่าการให้ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเรายื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น เราได้สร้างความดีงามและความสุขให้กับหัวใจของเราเองสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ